ไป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 
นะครับน้อง
ดีครับลงมาไม่ต้องฟาร์ม คนด้วย
อะไรวะ
เนาะมาเดิน
เรดดอนไหม ชาวนาเปล่า เนี่ยมาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าว ขโมยขอขโมยครับขออนุญาตขโมยครับเสียงกุศลมาแล้วนะครับขออนุญาตขโมยครับ
นี่
ยิงก็ไม่ยิง <laughs> ยิงก็ให้ยิงมาเก็บของอีก
คนเข้าบ้าน น็อก
เอ๊ะ เดี๋ยวจะระเบียงตัวหนึ่งแล้วก็ซ้ายจากบ้านแดง แต่ยังอยู่บ้านระเบียงอยู่
มองไม่เห็น
โอ้มันวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
ไปพิษปะ
อยู่ชั้นสองล่าสุดอะ ดัดฟ้าแล้วดัดฟ้าแล้ว อุ้ย
ห้องเล็ก
โอ้
หมดหมดหมด
สามชั้นโพยิงมานะ โอ้ยยิงอย่างลาก
มีโบสถ์นะหนูโบสถ์
เอ๊ะ โอ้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 นักเลงเฉยนักเลงเฉย อยู่เนินหรือมันอยู่กดดัง
เนิน
เสียงเบาฟังไม่รู้เรื่องฟัง ตายอย่างนี้ตาย
โอ้หลังเชี่ย
นะครับโอ้โหโอ้โห
ขอบถนนนะ
อ่ะโอ้ไม่ได้
อย่าคานไปงั้นนะ
ขอบโดนน็อก
มีขอบถนนขวาก็มีนะ
โอเค
ตรงเสียงนะ ขึ้นโบสถ์น่าจะไม่รู้โบสถ์มีเปล่า
เอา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  มันยังมีในโพลอยู่เลยนะ เดี๋ยวนี้กลับไปเรื่องโกดังก่อนนะกล้อง
โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อมันเพิ่งมาทางนู้นเดี๋ยวเราโดนว่ะ ก็จะโดนรวบหน้าหลัง
ผมจะลงบ้านหก
กล้องกับพี่พีต้องเล่นทางนั้นกันเอง
เฮ้ยพี่มีตัวในบ้านระเบียง
ฮะบ้านระเบียงเราเหรอพี่
ใช่ใช่
ชั้นไหนพี่พีทรู้ไหม นี่ไงพี่พีทจัดให้นะ
แต่
โอ้อยู่ไหนเอ้ยกล้องน็อกแล้ว อ๋ออ้อมไปทำ เนี่ยกูบูเลย เราไปดีกว่าพี่
ตรง
เสียงห้อง
นี้สองอะแต่แบบ ตรงถ้าเหลือโบสถ์อะไกลๆ หินแฝดน็อกอยู่หินแฝด
โอเค ขับเหยียบตัวลอย ไม่สิ้นเดี๋ยวจะเชื่อนะ ตรงนี้ข้างนอกตัวหนึ่งไม่พี่ เอ้า โดนริมน้ำยิงอะนะ โรท็อกก็เหมือนจะมีนะเหมือนมีเสียงปืนอยู่โรท็อกด้วย เราไปริมน้ำกันดีกว่าพี่
สะพานมาสะพานมา ริมน้ำตัวหนึ่งอะ
เอ้
มามันได้
เฮ้ย ตัดสะพานก่อนวะ ไม่โดนคนเลย
เออ
ไปเอาริมน้ำดีกว่าพี่
ริมน้ำสองตัว เออมาทางผม
ไป
ผมอยู่ในน้ำนะ
เดินไปหากล้องเลยเหรอ
เออได้นี่
เอ้ย เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
อีกฝั่งยิงได้ปะ
ไม่ต้องไปฝั่งนึงอย่าจอฝั่งนี้อย่าจอฝั่งนี้จอฝั่งนู้น
เออ เฮ้ยพี่มีตัวลงน้ำมาดักด้วย ดักกล้อง แล้วในน้ำน็อกยังอ่ะ
ยัง น็อกแล้วในน้ำอ่ะ
เอ๊ะ โอ้ยหาไม่เจอ ไหนวะ อ๋อเป็นสามตรงแทง <coughs> พี่พีเดี๋ยวเราไปชาร์จเลยพี่ เดี๋ยวแม่งดึงไอ้ตัวนี้
มันโดดลงแล้วนะ
เนี่ยไปดึงขึ้นมา
ใส่เลย เนี่ยเดี๋ยวจะไปทำให้มันดึงไม่ได้ มันดึงกันมาแล้ววะ น่าจะดึงมาแล้วเอาพี่พี ลองเพื่อนมัน ดึงมาแล้วหรือเปล่า
ลอยมาดิ มาละ
หากล้อง อะไรวะนะ
สมหน้าสัตว์ห้าวนะ
เฮ้ยข้างหน้ามีคนวิ่งอยู่
มีคน
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่ไง เฮ้ยสายมือมีอีกสายมือมีอีก ได้ยินเสียงเดินอยู่ แล้วเราก็ใช้จังหวะนี้แหละ มีคนเก็บไปแล้ว ขอสองใหม่ก็ยังดี
เพิ่งดึงมาเลยนะ
มีคนเก็บแล้ว เอ้ยนี่ไง เป่งเป่งเป่งติงติงติง พี่บอยกูจัดให้ หรือลูกไปก่อนก็ได้
มันจะกอหมวกหายหมดแล้วบ้านล่าง หน้าสีแดงอ่ะ
Marked a location.
นู่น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 
ตายตายอย่างนี้ตาย
Watch out!
แล้วขวาแล้วขวา
เฮ้ยแล้วขวาขวาแล้วขวาแล้วขวา
อ๋อ
เฮ้ยเวอร์
นอกนอก
เวอร์มาก
คิดว่าจะไล่
เฮ้ยมันตกรถน้อยอีกตัวหนึ่งมั้น่ะ
ปุกมาก
ข้างรถสองตัว มันมีตัวตกรถน็อกอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
อ๋อชื่อนี้ใช่ไหม เอาแล้วตัวที่พี่พีชยิงตกอ่ะ
น่าจะพี่ยิงน็อกไปตัวหนึ่งนะ
พี่พีชยิงตกตรงไหนวะ
นี่ต้นไม้ต้นไม้
นี่ต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้าย ต้นไม้ เออน้ำมันหมดว่ะน้ำมันมีปะไม่พอไปไม่พอนะ น้ำมันไม่ถึงนะโอ้ยังหน้าแตก
ใครบังวะเอ้ย พี่พีท โอ้ ฟังเฉย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปวินวัฒน์สวัสดีครับ
จงวีนเฉย
น็อกเฉย ยิงยังสายน็อกเฉย ปืนมันสายอย่างเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยมินิเป้าไม่ตรงเลยวะเฮ้ยเป็นไรเนี่ยปืน
เขียนเพี้ยนแน่เลยวะ มาเร็ว
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
เหมือนมันจะงอน สวยสวย
มองเห็นแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ยมันสโมกขวากล้องมันจะไปเอาบักกี้เหลืออะไรวะน่ะ มันปั่นจักรยาน เอ้ากล้องนี่วะ โอ้สโมกกำไม่ค่อยจะออก เรียบร้อย
เฮ้ยพี่พีท
โอ้พี่พีโดนตัวไกลยิงอีก
โอ้ฝั่งซ้ายสอง
น้องเหลือขวาอ๋อหมดแล้ว
อ๋อพี่พีชเรียบร้อย
เออพี่พีท
เพื่อตัวเดียว อืม
พี่จะสถิตอยู่กับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นมันโดดลงมาใช่ป่ะผมยิงอยู่ตรงไกล
ไม่มันอยู่ใต้บ้านผมมันไม่กล้าขึ้นไงมันก็เลยออกไปข้างๆ พีชปาดซ้ายพอดี
<laughs> ตอนเรียนสอบตกวิชาภาษาไทยเพราะสะกดคำว่านอกใจไม่เป็น เจ็ดนี่มาเวรักเดียวอ่ะแม่งโฆษณาตัวเองเฉยเลย เฮ้ยจริงหรือเปล่ารักเดียวจริงหรือเปล่า
คือผมก็สอบตกนะสะกดคำว่า
รอซื้อหรือเปล่า
คำมันรวยไม่เป็น
สาหัสนะแต่นี่มาเวสาหัสนะ
เลย คำว่าจนนะจำได้เลย
โอ้ขึ้นใจเลยดิ ดีครับสวัสดีครับพี่วิรพล สวัสดีพี่ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ครับถึงว่าแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่นพ มันเรียบร้อยแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เขาพงแล้วจอดอยู่
เอ้ยก็มันมีสโมกอะ ต่อพ่อ
มีรถเปล่า
มีจักรยานมีจักรยาน ไม่รู้รถมันมีป่ะยังไม่ได้ดูเลย
อะไรไปเลย พยายามครับ
แข่งกี่โมงมันเริ่มทุ่มหนึ่งอะครับแต่ผมไม่ชัวร์ว่
แข่งแล้วนะ
ามันแข่งกี่เกม AS วันนี้ AS นี่มัน4เกมป่ะ หรือ 3เกม
คนละห้องคนละห้องดีโอ้
เราจะรอรับมันเหรอเอ้ยมาขับรถวนเราก็ เอ้ยวนมาแล้ววนแล้ววน โอ้ยวนเขายิงวนเขายิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเธอทำให้ฉันรัก
มาพลิก
ทำไมพี่ โอเค เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเวอร์ปุยมุ้ย มีแต่คนรู้เวอร์ต้นไม้นี้นะกล้อง แล้วก็ในหลุมก็มีนะหลุมเนี่ย
จอดทางขวาดีกว่า
เดี๋ยวมันเป็น สเปรย์ น่าจะทางขวา ไม่มี หลอด โอ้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 
ดึงยาไม่ขึ้นนาทีวะเฮ้ย
เจ็บเจ็บไปวันไหนพี่พีคไปมาเลวันที่23ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องดนตรีใช่ใช่ใช่
แข่งมาเลยเหรอ ออฟไลน์
ใช่ใช่ใช่ เล่นบ้านใหม่ดีกว่า อ๋อนั่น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 ไอ้เชี่ยมีแล้วมีคนแล้วกลับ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 อ๋อนั่นนั่นนั่น
โอ้เอาระเบิดมาพอดี พี่ต้องกลับมาฝั่งเนี้ย
อ๋อ โอ้โห
เล่นได้
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ตรงบ้าน
มันถึงไม่ได้
สองตัว สองตัวขวาสองตัว หน้าห้องน้ำหน้าเนิน
ใช่ใช่ใช่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ยเลย เออสวย ตรงกำแพงตัวหนึ่งก็ เฮ้ยเชี่ยกูกำอย่างงี้กูไม่ปาระเบิดใส่ตัวเองเลยล่ะ
เพลงน่าจะเจ็บ โอ้ไอ้เหี้ยลูกนี้ลงไม่ทัน เดินมา ซ้ายซ้ายซ้าย
Watch out!
ฝั่งซ้ายนู่นนะซ้ายเนินไกล เอาหมด
คุณยังมีข้างในหมดแล้วทีนี้ เฮ้ยมาว่ะ
ต้องสโมกหลอกอะ
มา
บังหน้ามัน ยังโดนระเบิดหลายรอบหลายเกมแต่ตัวอะไรอีกเยอะ
ลุยปลาตัวหนึ่ง เฮ้ย มันปลาช้าจัดเลย
ศึกงู
ตึกกุชชี่เบล
นี่อยู่หลังเนินหมดเลย
นี่ไม่มี
หินขวาชัวร์เลย
หรือเอาคิดเน็ตไปไม่โดน หรือไม่ตายวะโดนแต่ไม่ตาย หัวกูเลย
มาอีกเห็นซ้ายเห็นซ้าย
เออ เออเนี่ยตึงเฉย
หูดับเลย
<laughs> หูดำเลย เวอร์เวอร์เวอร์มากเวอร์มาก
เนี่ย หิวข้าวอะไรครับ
โห ว่าละคิวไปไหนหมด
<laughs>